เจ็ด วัตถุปริศนาที่ไม่มีใครตอบได้ว่าคืออะไร ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าก้าวไกล สิ่งลี้ลับหรือเรื่องราวสุดประหลาดหลายเรื่องถูกพิสูจน์และมีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ แม้จะมีคำกล่าวว่าวิทยาศาสตร์สามารถไขปริศนาทุกอย่างบนโลกใบนี้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ศาสตร์แขนงต่างๆบนโลกใบนี้ไม่สามารถตอบได้ อย่างเช่น วัตถุปริศนาทั้งเจ็ดชิ้นนี้ที่ทำเอาเหล่านักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีถึงกับงงไปตามๆกัน เรามาดูกันดีกว่าว่าวัตถุปริศนาเหล่านั้นหน้าตาเป็นยังไง หนึ่ง บันทึกลึกลับ The Voynich Manuscript เจ้าวัตถุปริศนาหน้าตาคล้ายกับหนังสือที่ถูกค้นพบในยุคกลางนี้ เป็นหนังสือโบราณที่มีความยาวกว่า สองร้อยสี่สิบ หน้า มีภาพมากถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ภาพ มีลักษณะตัวอักษรที่ถูกเขียนขึ้นมากว่า สามสิบ แบบ ว่ากันว่าเป็นหนังสือที่ลึกลับที่สุดในโลก เพราะตั้งแต่ถูกค้นพบจนถึงทุกวันนี้ ยังคงไม่มีใครถอดรหัสออกมาได้ ซึ่งข้อสันนิษฐานเบื้องต้นคาดการณ์ว่า เจ้าหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นตำราแพทย์สมุนไพร หรือไม่ก็ศาสตร์การดูดาวในอดีต สอง หินทรงกลมแห่งคอสตาริกา Giant Balls of Costa Rica เป็นลูกหินทรงกลมที่ดูเกลี้ยงมนจนน่าประหลาดใจนี้ ถูกค้นพบในประเทศคอสตาริกาช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ด้วยความกลมสมมาตรนี้ทำให้ยากที่จะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แถมยังมีเรื่องเล่าจากชาวพื้นเมืองด้วยว่า ภายในก้อนหินกลมๆเหล่านี้มีทองคำซุกซ่อนอยู่ด้านใน ซึ่งเมื่อมีการผ่าพิสูจน์ก็พบว่าไม่มีอะไรเลย แต่ที่น่าสะเทือนใจยิ่งกว่าก็คือ ปัจจุบันก้อนหินนั้นเหลืออยู่เพียงไม่กี่ก้อน เพราะถูกขโมยไป สาม เครื่องจักรกล Antikythera Machinist ชิ้นส่วนของวัตถุปริศนานี้ถูกค้นพบในช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล คาดว่าเจ้าสิ่งนี้อาจจะมีอายุมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ปี เชื่อกันว่านี่คือส่วนหนึ่งของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เจ้าสิ่งนี้ถูกค้นพบในซากเรือที่อับปาง ที่ห่างจากเกาะแอนติคีทีราของกรีซ ซึ่งหลังจากมีการตรวจสอบแบบเจาะลึกก็พบว่า เครื่องจักรกลนี้มีความลึกล้ำเทียบเท่ากับนาฬิกา หรืออาจเทียบเคียงได้กับคอมพิวเตอร์แบบอนาล็อกที่มีส่วนประกอบ สามสิบ เกียร์ แต่สิ่งหนึ่งที่นักโบราณคดียังแอบสงสัยกันอยู่นั่นก็คือ ใครเป็นผู้สร้างเจ้าสิ่งนี้กัน สี่ แบตเตอรี่ปริศนาแห่งแบกแดด หลายคนอาจคิดว่าแบตเตอรี่เป็นสิ่งประดิษฐ์สมัยใหม่ แต่จริงๆแล้วมีการค้นพบวัตถุปริศนาที่คาดว่ามันคืออุปกรณ์สะสมไฟฟ้าของชาวเมโสโปเตเมีย จากการขุดค้นทางโบราณคดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ณ กรุงแบกแดด ลักษณะของมันเป็นขวดโหลดินเผาความยาวประมาณ สิบสาม เซนติเมตร ภายในมีแท่งทองแดงเสียบอยู่ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญได้สรุปว่าเจ้าสิ่งนี้คือแบตเตอรี่โบราณที่สามารถสะสมกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ หนึ่ง โวลต์ แต่คำถามที่น่าสนใจและยังหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้ก็คือ มนุษย์นั้นสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ตั้งแต่ ห้าพัน ปีที่แล้วจริงๆหรือ ห้า วัตถุบินได้จากสุสานอียิปต์ ทำอย่างไรให้บินได้ ความฝันอันยิ่งใหญ่ที่ถูกต่อยอดจนกลายมาเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในการคมนาคมอย่างเครื่องบิน หลายคนอาจเข้าใจว่าสิ่งประดิษฐ์ติดปีก หรือแนวคิดนี้เกิดมาในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม โดยลีโอนาร์โด ดาวินชี และเป็นรูปร่างมากที่สุดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม โดยพี่น้องตระกูลไรท์ แต่ทว่าความจริงอาจไม่ได้มีเพียงเท่านี้ เมื่อนักโบราณคดีที่ได้เข้าไปสำรวจในสุสาน ได้ค้นพบโกทริงเกส วัตถุปริศนาที่มีปีก ลักษณะคล้ายเครื่องร่อน เจ้าสิ่งนี้อาจสะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์เรามีความฝันว่าอยากจะบินได้มาตั้งแต่ในยุคโบราณแล้วก็เป็นได้ หก หินสลักวงจรชีวิตมนุษย์ ก่อนที่จะมีการผลิตกล้องจุลทรรศน์ขึ้นมาบนโลกใบนี้ นักวิทยาศาสตร์แทบไม่เคยเห็นเลยว่าลักษณะตัวอ่อนของมนุษย์เรานั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ในวัตถุปริศนาที่ถูกค้นพบนี้ กลับบันทึกลักษณะของวงจรชีวิตมนุษย์เอาไว้ เจ้าสิ่งนี้เป็นแผ่นหินโบราณ เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบสอง เซนติเมตร หนักถึง สอง กิโลกรัม ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ คนโบราณรู้จักเรื่องนี้ได้อย่างไร และแผ่นหินแข็งขนาดนี้ เขาใช้วิธีไหนในการแกะสลักกัน เจ็ด ซากยาสูบและโคเคนในมัมมี่ สร้างความตื่นตกใจให้กับนักวิจัยอยู่ไม่น้อย เมื่อมีการค้นพบซากใบยาสูบและโคเคนอยู่ในซากมัมมี่ของชาวอียิปต์ มีอายุเก่าแก่กว่า สามพัน ปี เมื่อมีการค้นพบซากใบยาสูบและโคเคน อยู่ในซากมัมมี่ของชาวอียิปต์โบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า สามพัน ปี ความแปลกของเรื่องนี้อยู่ที่ในยุคนั้น ใบยาสูบยังไม่มีในอียิปต์ และต้นโคคาก็มีอยู่ในแค่อเมริกาใต้เท่านั้น จึงอดสงสัยไม่ได้ว่าซากยาเหล่านี้มาได้ยังไงกัน เรื่องลึกลับอย่างเรื่องมนุษย์ต่างดาว สัตว์ประหลาดปริศนา รวมไปถึงเรื่องของภูตผีวิญญาณ ล้วนเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ยังแทบจะหาข้อมูลพิสูจน์ไม่ได้ ดังนั้นเรื่องลี้ลับเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคน ว่าก็ว่าเถอะ เรื่องแบบนี้มันช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ